สบายดีท่านบุสมสบายดีเรามาขวามีน้ำกันเด้อพี่น้องขวามีแบบแลาวบ้านเฮามื้อนี้เมนจะขว่าสิ้นเฟืรอเสียงข่วงสิ้นมีเสียงขวงนั่นเองขวามีเนาะขวาน้ำตาลเคียวน้ำตาลจะเหตุขวามีพัดมีแบบแลาว กระเทียมลงไปกระเทียมที่เขาถุบแลเนะลงไปสองงิ้มก็ได้สางิ้มก็ได้ ใส่น้ำลงไปละประมาณนี้เ็ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลตามใจมกักหวานมากักหวานเท่าใดใส่ปุุงเขาจ้ะเกลือใส่ประมาณเท่านี้มีโบลายมีเคิงกิโล ใส่มีลงไปแล้วเล่งไฟเล่งไฟ ไม่ลแล้วมอ่อนแล้วโดยใส่น้ำลายกระโบป็นยังเนาะเพราะว่าเราจังตักมีออกเนาะน้ำาก้มันยุ่มออนเลยเนาะเราจะตักมีขึ้นเลยก็ได้บุหาพัดให้มันแห้งเนาะถ้าว่าพัดแห้งมันจะเละเกินไปเนาะมีแต่ว่าจะตักเส้นมีขึ้นใส่ถ้วยเลยเนาะ แล้วแล้วจัดใส่ถ้วยใส่หอมแล้วทานผ้สมเนาะขัวหน่อยหนึ่งขัวครึ่งกิโลเนาะเส้นมีเสียงขวงพี่น้องแซ่บแซบมีอันนี้นะนุ่มนุ่มเส้นเฟอเสียงขวงเห็ดจากเข้าทานผุ้สมเส้นอันนี้นะเส้นมีอันนี้เนาะเห็ดเฟอกระแซ่บแซบก็เห็ดก๋วยเตี๋ยวน่ะแซ่บบดห้าลวกเลยเนาะเอาใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวหันใส่เลย เซฟอิลีนอ้องโบเดโมเดอรขอบใจหลายๆเด้อที่มาเบิงเด้อ